ไหนวะ นนนน ไป นอนนอนนอน ก็ขอกล่าวถึงครับในช่องกิฟต์เซครับ รหัสกลับมาแล้วอันนี้ VR Chat เย้ ตอนแรกอ่ะคือไปปรึกษาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเฟอร์รี่เหมือนกันอ่ะ คือเขาบอกว่าบัญชีเราอ่ะคือขึ้นบัญชีดำ งงเลยฮะบัญชีดำ โอ้โห คิดว่าต้องทำรหัสใหม่ที่คุณอมรบอกไงแต่ไม่อ่ะ แต่ว่าการได้หักขึ้นมาก็จริงแต่ต้องแลกกับ เนี่ย หายไปด้วยเชื่อตัวละครที่อุตส่าห์เก็บมาตั้งนานน่ะโอ้ย คือมันแบบ น้อยดีกว่าปะคืออย่างน้อยมีเพื่อนที่อยู่หน่อยอะ โคตรดีใจเลย นี่สวัสดีปะก็ขอกราบสวัสดีครับในช่องคลิปซีครับในซีรีส์ไม่ใช่ฮาร์ดคอร์ EP ที่ 11 ก็มาต่อกันเลยครับโคตรดีใจอ่ะ อย่างน้อย รหัสกลับมาอย่างดีโอ้ เอาลงนะถึงรหัสนี้ไม่กลับมาก็จริงแต่ผมมีรหัสมาแล้วล่ะ เอา เดี๋ยวเป็นบั๊กอะไร บั๊กอะไรวะ เอาบั๊กแขนหาย ไปดิ ยังไม่หายอีก โอ้ วันนี้ก็จะไปขุดแบบ แร่แหละ ใช่ไปขุดแร่ อือฮึ เดี๋ยว มาทำไม อ๋อ อือฮึ เก็บไว้เถอะ ก็รู้สึกดีนะอย่างน้อยแบบ ถึงรหัสเราหายก็จริงแต่พอดีว่าผมมีเพื่อนใน Discord นี่ไง คือถึงรหัสจะกู้แบบไม่ได้อะ ก็มีเพื่อน Discord อยู่อะ ใช่ เอ๊ะขุดเร็วแฮะ เอ๊ะทำไมขุดเร็วจังวะ อืม ทางนี้ด้วยกัน ก็ดีใจนะที่จะกลับมาหากลับมา เดี๋ยว เอาจริงดิ บั๊กอะไรเนี่ย งงเลยนะเฮ้ย แต่ก็ มีสิ่งดีใจเดี๋ยวคือโล่งใจเลยแหละว่า หรือว่ายังมี อือฮึ แต่ถ้าว่าไอคลิปแบบ EP ที่10อะคนดูเยอะจังเลยวะ49คน ผมพูดถึงเรื่องมอทีไรอะคนดูจะเยอะทุกที ไม่นะ ไอ้ก่อนในเนี้ย คือที่มีชื่อคลิปที่เป็นแบบผู้ผมสีดำอะ แต่กับสีแดงอะ มีชื่อที่ว่ามีคนมอด้วย ใช่ นี่คือทำไงได้วะคือก็โล่งใจแหละให้เกิดรหัสคือพอดีว่าสร้างใหม่แล้วล่ะคือว่ารหัสนี้จะโดนแบบ ไม่คิดนำเองไง ก็เลยสร้างรหัสใหม่แล้วล่ะ ถ้าสร้างรหัสใหม่อ่ะต้องแบบเอาชื่อแบบเพื่อนๆผมมาเช่น ที่ผมรู้จักก็ คงเอามาด้วยแหละ เฮ้ยเดี๋ยว ต้องออกเข้าใหม่มั้ง อย่างนี้เด้กลับมาแล้ว ของหายหมดเลยจ้าโอ้โห นะ นี่เดี๋ยว ก็จะทำ ให้กัน ตัดเลย ก็ผิดเลย จะโล่ดีต้องทำ แล้วก็ทำวะ คือไม่รอดหรอกนะถ้าไม่มีโล่อะ ไม่พอ แต่ก็ถ้าเกิดว่าจะออกห่างกับคุณมอนนะ ก็คงยากแหละมั้ง คือในกลุ่มคุณมอนอ่ะจะมีแค่คุณไอที่มีเพื่อนด้วย หก หกอันเหรอ อือฮึ ก็ในนี่ผมมีเพื่อนด้วยก็มี คุณวายคุณมาม่าและ ก้าวนะครับ คือในเนี้ยมีเพื่อนแหละแล้วก็มีเอลิสด้วย แล้วก็มีคนในเพื่อนมา คือ โอ้ว้าว มาบอกให้เลย ว่าต้องปรับอันนี้นี่คุณแอฟซิส ไม่งั้นคุณไม่รอดแน่ อะ อ๋อ เอ่อ เดจาวูจะชัด โอ้ยขี้เกียจโว้ย สงสัยต้องทำประตูกันแล้วสิ ไป แหนควายยังเหลือเลยนะ ใช่ ก่อนถึง ต้องหาที่ขุดอ่ะมันก่อนเลยเนาะ อ่าครับ ต้องขอต้องตารางก่อนแล้วกันเอาที่ ข้างล่างแล้วกัน คือไม่ค่อยจะทำอะไรเท่าไหร่นะ คือได้มีที่กั้นสูงไง ดูเตี้ยเกินอะ ที่แบบมอนสเตอร์เข้าได้อะ อืม ทำราคาหน่อยละกัน ถึงจะแบบ มันจะเป็นก็เถอะ โอ้ยม่วงไม่หายเนี่ย เออหายไปทีแต่มือกับสีม่วงอะไร แต่จะไป ผมเป็นเรื่องมาพูดหน่อยละกันเคยขอร้องให้คุณอมรขอเป็นเพื่อนใหม่อะแต่คุณอมรไม่เนี่ย เพื่อขอคุณอมรชื่อว่าคุณวุฒิอะเขาตั้งข้อแบบ10 ข้อคือข้อแต่ข้อเยอะมากก็คือผมฟังไม่ทันอะแล้วก็เลยแบบ ทำตัวเหมือนเด็กอะทั้งที่ผมโตแล้วนะ ใช่ คือโตแล้วแต่ทำตัวเหมือนเด็กอะคือแบบออกไปขั้นหนึ่งคือภาพโอ้ยดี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  โอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเลยเฮ้ย แหม่ เอ้าเซนเตอร์ไปไหนวะ โอ้ยโอ้ยกระตุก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 อะไรวะ เอ้า หาไปไงหาไปคือหาไปเลยเหรอ เออว่ะแถวข้างล่างเนี่ยจะทำได้นะ มีกระดูกสเกลตันเยอะเลยฮะ โคตรเยอะ แล้วก็มีแก๊สด้วย มีทางอื่นหรือเปล่าวะ มันหาคือมาปุ๊บหายปั๊บเลย อ๋อมี เอาเห็ดไปทำอะไรดีกว่าวะ เห็นว่าเป็นสุกได้ ทำตรงนี้แล้วกัน เป็นทางเชื่อมอะ อืม สงสัยว่าต้องทำทางเพิ่มสิไอ้ทางแบบปิดอะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือว่า คือผมเคยขอร้องหลายๆรอบแหละนั่นคือขอคุณอมรขอเป็นเพื่อนใหม่อะ ใช่แต่ว่าคุณวุฒิอะเขาตั้งคอสิบคอเรื่องแบบเอาตัวมันเด้งอะงอแงคือผมออกไปแป๊บนึงแล้วก็เข้ามาแล้วก็เห็นคุณอมรกับคุณวุฒิไม่อยู่อะงงเลย ถามเพื่อนคนหนึ่งอะเพื่อนคนนั้นบอกว่า ไม่คือไม่ตอบเลยนะคือออกไปคือแบบไม่ตอบไม่พอออกไปด้วยนะ แบบ ก็สงสัยนะว่า ไม่เลยผมก็รู้เลยว่า ตัวเหมือนเด็กอะ อืมเอาทองนะฮะถ้าเจอพวกพิกวินก็ ถอยเลยว่า แต่ถ้าเจอพวกพิกวินจริงๆถ้าเจอแบบไอ้ตัวใส่ชุดอะ ต้องเอาชุดเนี่ยที่ใส่หมวกแล้วก็ใส่รองเท้าทองนี่แหละ ปลอดภัยอะ คือถ้าเหมือนยูทูบเบอร์ก็ทำได้นะ มันก็ไม่ยากนะไอ้แบบสร้างหลุมอะ แต่มันจะรอดได้เหรอ สอบมือถือนะเว้ยไม่เหมือนในคอมอะ อือฮึ ทำนี้ดีกว่าวะ เอ้ยยังไม่ชอบอะ โอ้โห อืมทางเพื่อทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีไฟตรงนี้ What แร่ควอตเหรอเอ๊ะโอ้โหกระตุก อือฮึ ก็สวยดีแต่ตอนนี้ก็ยังแบบมีเพื่อนกับคุณมอนอยู่ ถ้าจะทำใหม่ก็ทำได้นะ ที่ไม่ได้ทำได้แล้วอะ จะขับไปเนี่ย โอ้โห ตุกตุกตุก ตุกอะไรรอบจังวะ มีหรือไม่กี่ก้อนเองอะ ต้องมาหาเหมืองใหญ่สิ เหล็กโคตรขาดแคลนอะ แต่ได้ทำเหมือนยูทูบเบอร์เขาทำแล้วกันนะ ว้าเฮ้ย อืม เจอเซกตันด้วยนะ โอ้ยเนาะเป็นอะไรกับเซกตันอันนี้เฮ้ย วายเนาะ ขี้เกียจไป นอนนอน อะ ไปเลย ไปเลย จบ นี่ว่าเด็กไปก่อน นี่คือฮานูจะมาเอาเยอะไหมเนี่ย โคตรเยอะ อือฮึ ต้องสามารถทำไปทางอื่นหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยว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 โลไปไหน โลไปไหน ฮะ เดี๋ยวโลไปไหนวะ วัด เดี๋ยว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  เอียง เอ้า โล โอ้ยเสกโล่มาเหรอ ไม่ใช่เหล็กหรือที่เปลืองนะ โอเค โอ้ยเนาะเสกตันเยอะจังเลย อ่าครับ ไปทางนี้หน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าไปทางไหนอีกเจอแก๊สด้วยนะโอ้ แก๊สไม่เท่าไหร่หรอก อืม ลูก ร้อนร้อนร้อน โอ้ย อือฮึ ก็ไม่พูดอะไรแล้วนะ ก็เสียใจมากตอนนั้นคือแบบคิดได้เหมือนกันนะว่าจะไม่อยากคุณมอแล้ว ก็ คือผมรู้สึกกับคุณมอไง ใช่ คือเลยเป็นคุณมอเลยแหละ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะ เจ้าไปพี่เสียเขาติดตามผม ในทวิตเตอร์นะงงเลยอารมณ์ไหนของพี่เสือนี่ตามเราในทวิตเตอร์ คือไม่ได้ขอร้องนะ โอ้ยอีกแล้วไปโดนเลยไหม โอ๊ยโอ๊ย โอ้ ก็รู้แหละแล้วว่าเขาให้โอกาสเราว่าจะแก้ตัวใหม่เรื่อง Discord แต่เราทำตัวเหมือนเด็กก็เลยไม่ได้ขอ Discord คุณอมร ไม่ได้ขอ เพื่อนมี พูดผิดคือจะขอเป็นเพื่อนใน VR Chat ไงเพราะ คุณอมร กับผมมันยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเลยแต่คุยกันได้ปกติ แต่คุณอมรก็ให้โอกาสนะว่า คือ ถ้าจะขอเป็นเพื่อนกับคุณมรอ่ะต้องทำข้อ10ข้อ ผมกำลังงอแงไง ใช่ อ่ะ ชีวิตมันจะแบบ อืม โอเคตอนนี้พอแล้ว ก็จัดกันได้แหละ ต้องทำกระจกด้วยแฮะ ใช่ อุ้ยฮะดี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 อีกแล้ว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  ประตูโคตรเยอะเลยไม่มีใครกระดูกแล้วล่ะดูสภาพเป็นไง ต้องไปขุดเพิ่มแล้วสิ พีก็จะพังไปบางแลแหละ ว้าวว้าว What พวกแกเป็นอะไรวะ What the heck เสียง What เสียงประหลาดเหรอ ว่าเป็น ฮะ แต่คนนี้ให้โอกาสเราแต่ดันนั้นไม่ให้ดันไม่รับโอกาสนั้น ก็นะทำตัวเหมือนเด็ก นี่นะ คือจะเอามาปิดภายหลังนี้แหละ กระจกไง อุ๊ย เดี๋ยวข้างในไหนข้างใน อ๋อ อ่ะพออูแทนได้มั่งอ่ะ อืม ต่อไปก็ ขุดทรายแล้วกัน เฮ้ยปลา โอ้ไปแล้วอะ อือฮึ เดี๋ยว รู้สึกกระตุกแปลกๆแฮะ อืม อืม โอ๊ยอีตัวนี้อีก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 ไม่เอาไม่เอา ต้องเข้าใกล้มันหน่อย แล้วก็ อืมเคสดีได้หลายครั้งไง เมื่อในน้ำมันกันไม่ได้วะ อ่าฮะ โอ้ย อืมไป โอ้ยลูกพิกกี้ อ๋อกระตุกกระตุกกระตุกอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก็คือทำไปแล้วเนี่ยนะไอ้ตัวนั้นอะ อยู่ตัวนึงอยู่ หืม What ซอมบี้ What the heck ที่นี่มีชาวบ้านด้วยเหรอ อันนี้งงนะ อืม มี ถ้ามีแอปเปิลทองอ่ะไอ้ยานะนะให้มียานะนะเขาสามารถใช้ว่าเขาเป็นเหมือนเดิมได้อ่ะ แต่ไม่ว่าไม่รู้ว่ายานั้นเป็นแบบไหนไง เอาไปดีกว่าวะทรายก็เยอะแล้วนะ อืมปิดคลิปเลยแล้วกัน ฐานเยอะไม่เป็นไร 9 โมงเลยเหรอ ถึงว่า งั้นไปคลิปเลยแล้วกัน ใส่บล็อกทองเลยมันจะ เย่ อันแรก ก็ไปคลิปเลยแล้วกัน ก็ขอจบคลิปนี้นะผู้ชม ดีอีซี่บ๊ายบาย